สวัสดีครับ จะมารีวิวนะครับ เป็นคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น กีตาร์ประกอบนะครับ Fender SRV นะครับผมนี่นะครับซีรีส์ Levon นะครับ body ก็จะเป็นไม้แท้นะครับ ไม้แห้งๆลั่นๆนะครับผมน้ำหนักเบามากนะตัวนี้ถ้าน่าจะเป็นไม้พวก ป๊อปล่าหรือสักอย่างครับดูลายไม้ด้านหลังสวยมากครับด้านหน้าก็สวยทำ relic สไตล์ SRV นะครับผมจะมี pickguard นะครับสีดำนะครับ trigger พร้อมนะครับยองสีทองนะครับเพจแจ็คสีทองนะครับผม saddle เป็นเหล็กพับวินเทจนะฮะผมหล่อๆอย่างนี้นะครับผมก็ พร้อมเล่นเลยนะครับปิกอัพซิงซิงซิงนะครับตามสไตล์นะครับ selector 5ทางนะครับ1 volume นะครับ2โทนนะครับผมต่อมาที่คอนะคอเป็นคอ Japan นะครับลูกบิดวินเทจนะครับนี่หัวจะไม่มีโลโก้นะครับแบบ relic ไปเลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นคอเคลือบ แบบนี้นะครับโอ้โหหล่อครับผมตัวเนี้ยคอ <coughs> มันขันไม่ได้นะครับมันแน่นมากครับผมไม่รู้เป็นคอไม่รู้ว่าเป็นอะไรคอมันจะขันที่ตรงตูดครับเวลาจะขันคอต้องถอดออกมาแล้วก็ขันคอตรงนี้นะครับซึ่ง มันแน่นมากผมก็เลยตีเป็นว่าขันไม่ได้นะครับแต่ นะครับแต่คอตรงปกตินะครับ คือตอนเนี้ย ถึงแม้คอมันจะขันไม่ได้แต่คอเนี่ยมาจากญี่ปุ่นเนี่ยคือมันตรงมาแล้วนะครับ เวลาใส่สายไปเนี่ยก็คือตรงเลยนะครับนี่สายเป็นสายเบอร์ 95 หรือเบอร์ 9ไม่แน่ใจนะครับพอดี ฝากเขาทำมาให้นะครับตัวนี้นะครับก็สายมันมาเล่นพร้อมเล่นเลยครับตัวนี้คือเอาไปเล่นได้เลยนะครับ สายเป็นเบอร์น่าจะเป็นเบอร์ 9 นะมันเล็กๆนะครับผมถ้าใส่สายเบอร์ 10 ก็ได้ปกตินะครับเพราะว่าคอมันแข็งอยู่แล้วพวกนี้นะครับผมก็พอคอขันไม่ได้เนี่ยไม่มีผลอะไรครับเพราะว่าคอมันตรงอยู่แล้วนะครับเราสามารถ set up สูงต่ำตรงจาก nut saddle ได้เลยนะครับผม โอเคก็ขายถูกๆนะครับตัวนี้ขายถูกๆเลยนะเดี๋ยวมาลองรีวิวเป็นเสียง clean กันก่อนนะเสียง clean ตัวเนี้ยค่อนข้างดีมากๆนะครับผมคือด้วย body ที่เป็นแบบ relic มันจะ body จะเป็นสายเปิดนะค่อนข้างค่อนข้างจะเสียงดีหนาๆหนาๆเลยนะตัวนี้นะเดี๋ยวผม เดี๋ยวไปรีวิวกันเลยนะครับเริ่มที่ตัว bridge ก่อนเลยนะครับผมตัว bridge เสียง clean นะครับผม โอ้ เอาพูดค่อนข้างดีนะครับ ถึงแม้จะเป็น single coil แต่เสียงหนาเลยนะเอาเรื่องเลยนะ โอ้ เสียงก็จะมีความทะแวงทะแวงเลยนะ ต่อมานะครับเป็นแก๊กผสมนะระหว่าง bridge กับ middle นะครับ โอ้โหเล่นเพลินนะแก๊กนี้เสียงค่อนข้างดีนะแบบสว่างสว่างเดี๋ยวป้องป้องเลยป้องป้อง ต่อมาแก๊ก middle นะฮะ โอ้โห แก๊กนี้แบบ โอ้โหเสียงแบบดีมาก ต่อมาแก๊กผสมนะระหว่าง middle กับ neck นะครับ โอ้ก็เล่นได้กว้างนะครับเล่นได้กว้างจริง ตัว neck นะครับผม โอ้โห ใช้ได้ฮะ เดี๋ยวต่อมาเป็น overdrive นะครับ ต่อมานะครับ เป็น overdrive นะครับ แก๊กผสมระหว่าง middle กับ neck นะเอ้ย middle กับ bridge นะ โอ้โห คือเสียงมันค่อนข้างมีความป้องๆนะ แก๊กผสมเนี่ยผมชอบมากนะ แก๊ก bridge กับ middle แจ็คตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ middle นะ middle นะครับผม ต่อมาเป็น middle ผสม neck นะครับ ตัว neck นะครับ ถ้าถามว่าเล่นแบบ distortion ได้ไหมก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าจะมีเสียงจี่เยอะนะครับเนี่ย โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับใครสนใจตัวนี้เจ้าตัวนี้นะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม โอเค ขอบคุณครับ